อาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์อยู่ในสายแล้วครับ สวัสดีครับอาจารย์ปานเทพครับ
สวัสดีทั้งสองท่านและท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
อาจารย์ปานเทพครับ คืออาจารย์เกาะติดเรื่องคดีอาจารย์ชัยยันต์แล้วก็
ครับ ครับ
ยุค 2475 ตอนนั้นสัมภาษณ์อาจารย์ก็เข้มข้นมากจนกระทั่งออกเป็นหนังสือ เนี่ยผมยังตามหาซื้ออยู่เลยอาจารย์เขาบอกว่าหมด
ครับ ครับผม
โอ้ก็ต้องตามหาซื้ออยู่
ครับ
อย่างไรก็ตามอาจารย์ครับ มีคำตัดสินมากลางสัปดาห์นี้ศาลยกฟ้องคดีอาจารย์ชัยยันต์กับคดี ของอาจารย์ ณัฐพลใจจริง อาจารย์ครับ ผลที่ตามมาจะเป็นอย่างไรบ้างแล้วใจความของคดีนี้ที่อาจารย์ปานเทพมองอาจารย์มองไงบ้างครับ
คือข้อแรกก่อนเลยนะครับก็ต้องยอมรับว่าคุณอาจารย์ณัฐพลใจจริงนะครับ ทำหนังสือขุนศึกศักดินาพญาอินทรีนะครับ
อืม
เป็นหนังสือที่ได้รับความนิยมในหมู่วัยรุ่นมากอันนี้ข้อแรกก่อนเลยนะครับ
ใช่ ครับ
เอาเรียกว่า ถ้าบูธฟ้าเดียวกันในปีนั้นเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นหนังสือที่ได้รับความนิยมมากที่สุด
อืม
เล่มหนึ่งนะครับเรียกว่าติดอันดับตามแผงหนังสือ
ครับ อืม
ในส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นผมคิดว่ามันทำให้เราเนี่ยจะต้องกลับมาคิดว่าแล้ว เด็กเยาวชนที่มาสนใจหนังสือยอดนิยมอย่างนั้นนี่นะครับได้รับข้อมูลอย่างครบถ้วนรอบด้านหรือไม่อันนี้ข้อแรกที่สำคัญที่สุดเพราะเป็นหนังสือการ ที่เด็กมาสนใจอ่านหนังสือก็ดีครับไม่ว่าจะเป็นในทิศทางไหน
อือฮึ
แต่เมื่อเรามาเผชิญกับข้อเท็จจริงว่า เอกสารหรือการอ้างอิงหลักฐานนะครับมันไม่ได้เป็นไปอย่างตรงไปตรงมาเช่นไม่มีหลักฐานอยู่จริงแต่ก็ทำเป็นอ้างอิงและเนื้อหาดังที่พูดนั้นเนี่ยไม่เป็นความจริงเช่น กรณีผู้สำเร็จราชการนะครับมาเป็นประธาน
อืม
ในการประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ยมันไม่เคยเกิดขึ้นลักษณะแบบนั้นเป็นต้นนะครับ
ครับ อืม
ซึ่งตัวอย่างอย่างเงี้ยมันทำให้สังคมเยาวชนที่เขาอ่านหนังสือเนี่ยอาจจะเกิดความเข้าใจผิดต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับซึ่งผมคิดว่ามันจะไม่แปลกเลยนะครับถ้าผู้เขียนเขียนหนังสือด้วย
ครับ
ความเห็นส่วนตัวและย้ำว่านี่คือความเห็นส่วนตัว แต่เมื่อไหร่ที่คุณจะอ้างอิงหลักฐานทางประวัติศาสตร์และคุณมี
อืม
หมุดอ้างอิงว่ามาจากจุดนั้นจุดนี้มันต้องเป็นความจริงเท่านั้นไม่ใช่ความเห็นนะครับ
อาครับ
ซึ่ง ในกรณีนี้พอเด็กทั่วๆไปหรือเยาวชนที่อ่านแล้วเห็นว่ามี reference มาจากที่นั่นที่นี่จากต่างชาติเนี่ย
อืม
เขาก็ต้องหลงผิดว่านี่มันเป็นไม่ใช่ความเห็นแต่เป็นข้อเท็จจริง ผมว่าตรงนี้มีความสำคัญ
อืม ครับ
ที่ทำให้เราจะต้องกลับมาคิดทบทวนหลายสิ่งหลายอย่างว่าในกรณีที่มีการพิมพ์หนังสือหรือการจัดทำหนังสือเป็นเรื่องที่ดีที่จะมีความเห็นแตกต่างกันได้แต่ผู้ที่เขียนเนี่ยจะต้องมีความรับผิดชอบนะครับในการนำเสนอข้อมูลสู่สาธารณะว่าสิ่งนั้นมาจากข้อเท็จจริงจากเอกสาร ที่มีน้ำหนักต้นฉบับหรือไม่อย่างไร
อืมครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมคิดว่ากรณีที่เกิดขึ้นที่คุณอาจารย์ณัฐพลไปเขียนอ้างอิงและมันไม่มีอยู่จริงเนี่ย อันนี้ถือว่าเป็นความ ที่ต้องมีการถกเถียงและวิจารณ์กลับและคนที่วิจารณ์กลับเนี่ยก็คืออาจารย์ชัยยันต์ชัยพร
ฮะ
ซึ่งเป็น ผู้ที่มีคุณวุฒิในฐานะเป็นศาสตราจารย์ด้านนี้แล้วก็อ่านงานวิจัยมาเยอะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยศาลท่านจึงตัดสินให้เห็นว่าคนที่วิพากษ์วิจารณ์นะครับอย่างอาจารย์ชัยยันเนี่ยมีคุณสมบัติพอที่จะวิจารณ์หนังสือของอาจารย์ณัฐพลใจจริงได้นี่คือข้อที่หนึ่งนะครับ
ครับ อืม อืม
ข้อที่สองกรณีนี้เคยถูกโต้เถียงในเรื่องของงานวิชาการในจุฬาในฐานะวิทยานิพนธ์ซึ่งกระทำไม่ถูกต้องอยู่แล้วในการอ้างอิงสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงแต่กลับมาใส่ซ้ำในการพิมพ์หนังสือขายทั่วไปเพราะฉะนั้นแล้วอาจารย์ชยันต์ชัยพรท่านถึงวิจารณ์ นอกหลักเกณฑ์เพียงแค่วิทยานิพนธ์ในมหาวิทยาลัยเนื่องจากสิ่งที่ไม่มีอยู่ในความเป็นจริงในการอ้างอิงนั้นเนี่ยได้ถูกเผยแพร่ไปสู่เยาวชนและประชาชนและคนอ่านทั่วไป
ครับ
เมื่อเป็นสิทธิเสรีภาพที่จะพิมพ์ โดยมีการอ้างอิงอย่างไม่ถูกต้องอาจารย์ชยันท่านก็ไปทักท้วงแต่ก็กลับถูกฟ้องกลับว่าทำให้เกิดความเสียหายต่อสำนักพิมพ์แล้วก็ต่อตัวหนังสือของอาจารย์ณัฐพล
อืม
แต่ในที่สุดความยุติธรรมก็ต้องมาสู่ภาระของผู้ฟ้องและผู้ถูกฟ้องใช่ไหมครับ
ฮะ
แล้วก็ถูกพิสูจน์มาใช้เวลาจนคนลืมหนังสือเล่มนี้ไปแล้ว
อืม
และในที่สุดศาลท่านก็ตัดสินว่าอาจารย์ชัยยันนั้นกระทำไปอย่างถูกต้อง
อืม
ในฐานะเป็นนักวิชาการมีความสุจริตในการทำแล้วก็มีความรู้ในการตัดสินหรือวิพากษ์วิจารณ์หนังสือเล่มใดเล่มหนึ่งเป็นสิทธิเสรีภาพในการปกป้องสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ครับ อืม
เนื่องจากหนังสือเล่มนี้นะครับมีปัญหาในประเด็นข้อเท็จจริงที่อาจจะกระทบต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ได้ผมคิดว่าศาลท่านพิพากษาอย่างละเอียดถี่ถ้วนและก็ให้ความเป็นธรรมอย่างมีเหตุมีผลอย่างชัดเจนว่างานวิชาการก็คืองานวิชาการที่ต้องตรงไปตรงมา ถ้างานวิชาการใดมีการหยิบอ้างอิงในสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงอันนั้นผู้เขียนจะต้องรับผิดชอบดังนั้นแม้ว่าอาจารย์ณัฐพลจะเป็นผู้ฟ้องอาจารย์ชัยยันอาจารย์ชัยยันอยู่ในนะจำเลยนะครับจนคนกล่าวว่าอาจารย์ชัยยันเป็นไดโนเสาร์ตัวสุดท้ายของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหรือเปล่านะครับแต่ในความเป็นจริงในทัศนะผมเนี่ยท่านเป็นผู้ที่มีความกล้าหาญและเป็นผู้ทรงคุณวุฒิ
อืม ครับ อืม ฮะ
ในการวิพากษ์วิจารณ์ที่อาจจะเหลือไม่กี่คนในจุฬาลงกรณ์แล้วก็ได้นะครับ
อืมฮะ
ดังนั้นการที่ท่านยืนหยัดวิพากษ์วิจารณ์ยึดมั่นในกระบวนการความถูกต้องทางวิชาการอันนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดเพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่มีงานวิชาการนำเสนอสู่สาธารณะอย่างไม่ถูกต้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ถูกต้องตั้งแต่วิทยานิพนธ์ในจุฬาแล้วนำมาพิมพ์เผยแพร่เนี่ยก็สมควรแก่เหตุที่นักวิชาการจะต้องวิพากษ์วิจารณ์ได้แต่ คำพิพากษานี้เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่อาจารย์ชัยยันเป็นจำเลยและถูกยกฟ้องในฐานะสุจริตชนเท่านั้น
อืม
แต่ศาลก็ได้พิพากษาถึงการเหตุการณ์ยกฟ้องนี่นะครับของฝ่ายที่เป็นโจทก์เนี่ยที่กระทำการฟ้องนั้นกระทำอย่างไม่ถูกต้องนั้นเป็นเรื่องจริงนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็มีเหตุอันควรที่อาจารย์ชัยยันจะไปวิพากษ์วิจารณ์ได้ผมคิดว่าคำพิพากษานี้ ก็หวัง ว่าจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ คนที่อ่านหนังสือของอาจารย์ณัฐพลใจจริงเนี่ยนะครับ
ครับ
จะต้องตระหนักรู้ว่าหนังสือเล่มนี้มันยังมีความไม่ถูกต้องอยู่จริงนะครับ
อืม
จำเป็นจะต้องคนอ่านจะต้องอ่านด้วยความระมัดระวังเนื่องด้วยผู้เขียนอาจจะมีเจตจำนงหรือเจตนาในการที่จะแสดงความเห็นโดยการใช้งานวิชาการอ้างอิงอย่างไม่ถูกต้อง
อืม
ปะปนอยู่ด้วยในหนังสือเล่มนี้
ฮะ
นะครับ
อืม
ผมก็เลยคิดว่าอันนี้ก็เป็นบทเรียนที่สำคัญที่อาจจะทำให้ฝ่ายโจทก์ ในคดีความกลายเป็นจำเลยทางสังคม ในการถัดมาหลังจากนี้นะครับ
อืมอืม
เพราะเป็นคำพิพากษาที่มีความครบถ้วนบริบูรณ์อย่างชัดเจนครับ
ครับ คือตอนนั้นเราเองก็ติดตามเรื่องนี้ใกล้ชิดมัน3ปีแล้วนะครับอาจารย์ครบ3ปีพอดี คือมันมีเรื่องตามมาด้วยเพราะว่าการอ้างอิงถึงบุคคลในอดีต แล้วท่านก็ไม่สามารถกลับมา สายหลุดนะครับ กลับมาอธิบาย เรื่องราวที่ถูกณัฐพลใจจริงเนี่ยกล่าวอ้าง ในวิทยานิพนธ์จนตามมาเป็นหนังสือ ก็คือขุนศึกศักดินาพญาอินทรีเนี่ยนะครับ อย่างเช่นสมเด็จพระบรมวงศ์เธอกรมพระยาชัยนาทนเรนทรซึ่งก็คือผู้สำเร็จราชการที่อาจารย์ปานเทพพูดถึงเมื่อสักครู่ แล้วการอ้างอิงอย่างที่ว่าไม่มีอยู่จริง อย่างเช่นหนังสือพิมพ์เอกราชเนี่ยคือยังไง แล้วก็ Bangkok Post ที่ถูกอ้างอิงถึง เขาก็ออกมาปฏิเสธว่าเขาไม่เคยลงข่าวอย่างที่ณัฐพลใจจริงเอาไปอ้างถึงคือมันมีจุดผิดหลายๆจุด ทีนี้หนังสือที่มันลงไปถึงเด็กๆแล้วเนี่ยเด็กได้รับข้อมูลผิดไปแล้วมันต้องอย่างไรต่อเนี่ยอันนี้ก็คงต้องไปดูแล อย่างที่อาจารย์ปานเทพบอกว่าต้องเรียนรู้กันต่อไป ทีนี้อาจารย์ผลที่ตามมาครับอาจารย์ปานเทพครับ มันมีคดีที่ค้างหรือแม้แต่หนังสือเล่มนี้ มันพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกัน ซึ่งฟ้าเดียวกันเนี่ยเราก็จำได้ว่ามันเป็นหนังสือนิตยสารที่โอ้แซะเซาะแซะแซะสถาบันหนักมาก แล้วบก.หนึ่งในนั้นผู้ก่อตั้งตั้งแต่แรกเนี่ยคือชัยธวัฒน์ตุลาธนนั่นข้อหนึ่งข้อที่สองคือหม่อมราชวงศ์ปริยนันทนาซึ่งอยู่ในราชสกุลรังสิตเนี่ยซึ่งท่านปู่ของท่านเนี่ยท่านกรมพระยาชัยนาทนเรนทรเนี่ย ที่พูดถึงแล้วไม่มีโอกาสได้แก้ไขอะไรเนี่ยท่านก็ฟ้องเรียกค่าเสียหาย ไปยังคุณณัฐพลใจจริงจำเลยที่1 2 3ไล่เรียงไปเนี่ยจนไปถึงคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนด้วย50
ครับ
ล้านนี่เป็นเรื่องที่ตามมาอาจารย์ปานเทพมองไงฮะ
ครับ ก็ย้อนกลับไปนะครับเพราะว่าคดีนี้ไม่ใช่เพียงแค่อาจารย์ณัฐพลใจจริงไปฟ้องอาจารย์ชัยยันแล้วก็ศาลยกฟ้องแต่เพียงเท่านั้นนะครับ
อืม ฮะ
แต่หม่อมราชวงศ์ปรียนันทนารังสิตทายาทสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาชัย
อืม
นาทนเรนทรได้ยื่นฟ้องร้อง
ครับ
คนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด6คน
อืม
ในข้อหาความผิดฐานละเมิดขายข่าวด้วยข้อความฝ่าฝืนความจริงเรียกค่าเสียหาย50 ล้านนะครับจากอาจารย์ณัฐพงษ์ใจจริงที่บิดเบือนความจริงด้วยความจงใจและประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนะครับเป็นการแสดงข้อความอันเป็นเท็จในวิทยานิพนธ์ทำให้กรมพระยาชัยนาทซึ่งเป็นต้นราชสกุลรังสิตได้รับความเสียหายในตอนนั้นเนี่ยจำเลยที่1ก็คืออาจารย์ณัฐพลใจจริงอันคนที่2ก็คือรองศาสตราจารย์ดร.กุลดาเกตบุญชูนะครับ
ครับ อืม มิตร
ซึ่งเป็น
ครับ
กุเกตบุญชูมิตรนะครับเป็นอดีตอาจารย์ด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ครับครับ อืม ฮะ
ซึ่งเป็นที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์ด้วยนะครับ
ห้าครับ
คนที่3เนี่ยเดี๋ยวจะลืมกันไปปัจจุบันเป็นหัวหน้าพรรคอยู่ก็
ใช่ <laughs> กลับมาที่การเมืองปัจจุบันอืม
คุณ ชัยธวัฒน์ ตุลาธนเป็นบรรณาธิการหนังสือขอฝันใฝ่ในฝันอันเหลือเชื่อและปัจจุบันก็ยังเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับ
ครับ ห้า ครับ
แล้วก็จำเลยที่4ก็คือนางสาวอัญชลีมณีโรจน์
อือฮึ
บรรณาธิการหนังสือขุนศึกศักดินาพญาอินทรีจำเลยที่5ก็คือห้างหุ้นส่วนจำกัดสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันและจำเลยที่6ก็คือธนาพลอิ๋วสกุลนะครับซึ่งเป็นบรรณาธิการบริหารสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันซึ่งเป็นที่รู้กันว่า
ครับ ครับ
สำนักพิมพ์แห่งนี้คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเป็นผู้สนับสนุนมาตั้งแต่แรกครับ
อืมให้ทุนครับ
ทีนี้แต่ต่อมาประมาณวันที่20 มิถุนายนปีที่แล้วนะครับศาลแพ่งเขานัดสืบพยาน ปรากฏว่าจำเลยที่2คือนางกุลดาเกตบุญชูมิตรที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์ของอาจารย์ณัฐพลมาขึ้นศาลด้วยการนั่งรถเข็นมาปรากฏว่าหม่อมราชวงศ์ปริยนันทาก็เกิดสงสารเห็นว่า
อือฮึ ห้า ห้าห้า
อาจารย์กุลดาเป็นจำเลยที่2นะครับนั่งรถเข็นลักษณะดูแล้วสุขภาพไม่ค่อยดีแล้วก็คำให้การของอาจารย์กุลดาก็เป็นประโยชน์ก็ทำให้หม่อมราชวงศ์ปริ
ครับ นันทนาอืมอืม
ยนันทนาซึ่งเป็นโจทก์เนี่ยก็เกิดความเมตตาจึงตกลงกันที่จะถอนฟ้องเฉพาะคนคนเดียวที่เหลือเนี่ยไม่ได้ยกฟ้องนะครับ
ครับ อือฮึ ห้า
เมื่อคดีอันหนึ่งที่อาจารย์ณัฐพงศ์ฟ้องอาจารย์ชัยยันแล้วมีการยกฟ้องสถานการณ์ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องมีคนรับผิดชอบตามมาซึ่งเร็วๆนี้ก็คงจะรู้ผลนะครับเพราะว่า
อืม ฮะ
จากหัวเชื้อของหนังสือที่บิดเบี้ยวอย่างอาจารย์ณัฐพลเนี่ยก็ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อวิทยานิพนธ์ไม่ถูกต้อง คำถามก็คือว่าเราจะปล่อยให้ปริญญาเอกนั้น
เออ
จากจุฬาถูกต้องได้ยังไงอันนี้เป็นประเด็นถัดไป
ครับ ครับ
เพราะว่า วิทยานิพนธ์ตอนนั้นเนี่ยเป็นวิทยานิพนธ์ที่มีปัญหาและมีการจับผิดได้เนี่ยเอาจริงๆนะครับผมได้คุยกับอาจารย์ชัยยันเนี่ย
ฮะ
ไม่ใช่แค่จุดสองจุดนะครับเป็น10จุด นะครับ
อืมอืม
แล้วก็หลายจุดเนี่ยก็เป็นการอ้างอิง อ้างว่าอ้างอิงข้อมูลซึ่งก็เป็นการตีความเอาเองแล้วก็เป็นการอ้างอิงอย่างไม่ถูกต้องเนี่ย ถือว่าเยอะมากเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เรียนให้ทราบว่าสถานการณ์จริงๆแล้วจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ต้องมีหน้าที่
อืม
เมื่อเหตุการณ์มันเกิดมาถึงจุดนี้จะต้องพิจารณาเรื่องของการได้รับปริญญาเอกจากวิทยานิพนธ์ที่บิดเบือนความจริงหรือ ให้อ้างอิงข้อมูลไม่ถูกต้องนั้นสมควรที่จุฬาจะต้อง ดำเนินการในการถอนปริญญาเอกหรือไม่ซึ่งอันนี้สำคัญนะครับเพราะว่า
ครับ
จุฬาลงกรณ์เป็นสถาบันการศึกษาและมอบปริญญาเอกในวิทยานิพนธ์ที่มีการอ้างอิงที่มีการบิดเบือนข้อมูลผมย้ำนะครับว่า ถ้าเป็นความเห็นทางวิชาการแตกต่างกันเป็นเรื่องปกติธรรมดา
ฮะ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอ้างอิงในสิ่งที่มันไม่เป็นอย่างนั้นเลย และไปใส่ความเห็นให้คนเข้าใจผิดว่าเป็นการอ้างอิงจากเอกสารต้นฉบับ
อืม
ซึ่งไม่มีจริง
อืม
ในข้อความเหล่านั้นเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องความผิดร้ายแรงทางวิชาการ
ครับ
ที่ต้องมีการทบทวนในเรื่องของปริญญาบัตรเสียใหม่ให้เกิดความถูกต้องอย่างแท้จริงครับ
อืมฮะอันนี้จุฬาก็ต้องรับผิดชอบทีเดียวเพราะผลิตบุคลากรที่สร้างปัญหากับสังคมนะครับอันนี้ก็พูดไปตามเนื้อผ้าอาจารย์ครับตอนนี้เราคงรอผลของ ผลข้างเคียง <laughs> จะบอกว่าผลข้างเคียงเป็น side effect ของกรณีนี้หรือจะบอกว่าเป็นแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่3ปีที่แล้วคือคดีนี้มัน3ปีแล้วแล้วมันก็เกิด
ครับ
แผ่นดินไหวตามมาอย่างที่เราทราบจนถึงนาทีนี้เดี๋ยวเราอาจารย์มีอะไรเติมตรงนี้ไหมครับเพราะผมอยากจะไปอีกประเด็นหนึ่ง
ก็จะเติมนิดเดียวครับเพราะว่าส่วนหนึ่งปัจจุบันคุณชัยธวัฒน์
อืม
ตุลาธนเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรค
อ่า
ครับ
ครับ
ความสัมพันธ์ในคดีนี้มันกระทบถึงสำนักพิมพ์
อืม
นะครับ
ฮะ
และแน่นอนเนี่ยอาการที่มีคดีความอยู่ที่จะต้องถูกตัดสินต่อไปในอนาคตต่อกรณีที่ พรรคเองได้ดำเนินการหาเสียงที่อาจจะเข้าข่ายหรือว่า ซ่อนเร้นนะครับในเจตนารมณ์ที่อาจจะถูกศาลตีความว่าเป็นการกระทำที่เข้าข่ายการกระทำทำให้เกิดความเสียหายหรือการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
อืม ครับ
หรือว่าด้อยค่าหรือทำให้เสื่อมถอยลงนะครับ
ครับ
อันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งหรือไม่ที่จะเป็นกรณีหนึ่งที่ถูกนำไปพิจารณานะครับในส่วนหนึ่งของการพิจารณาคดีนี้ในฐานะเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกล
อืม
ผมคิดว่าก็อันนี้จะเป็นนอกจาก เรียกว่าผลข้างเคียงจากคดีนี้ไปสู่คดีความแพ่งที่จะมีการฟ้องก่อนหน้านี้
อืมฮะ
ก็อาจจะกระทบไปถึงพรรคก้าวไกลได้หรือไม่หรือสถานภาพของคุณชัยธวัฒน์ต่อไปหรือไม่
อืม ฮะ
อันนี้ผมคิดว่า มันก็คงจะต้องเป็นเรื่องที่ถูกนำมาพิจารณาในชั้นศาลต่อไปซึ่งก็ต้องมีการต่อสู้คดีกันต่อไปครับ
ครับผมรอดู after shock แรงๆได้เลยนะครับอาจารย์มีอีกเรื่องหนึ่งวันนี้วาดขอไปอีกเรื่องหนึ่งด้วยเพราะว่าอาจารย์ปานเทพก็เป็นที่ยอมรับในแง่ของการเปิดโปงความจริงนะครับอาจารย์เอาความจริงมานำเสนออยู่หลายครั้งและก็พูดถึงงานนี้ที่กำลังจะมีในวันที่17มีนาคมเราเองก็สัมภาษณ์อาจารย์หมอธีรวัฒน์หมายถึงที่นี่นะครับได้คุยกับอาจารย์ไว้หลายครั้ง งานนี้ชื่อความจริงมีหนึ่งเดียวแต่เป็นประเด็นไหนครับอาจารย์ปานเทพครับ
คือ ผมกับอาจารย์ที่จริงวันที่ 17 มีนาคมที่มหาธรรมศาสตร์เนี่ยเราให้สื่อเข้าไปได้นะครับ
ครับ ห้า
แต่ทีนี้ข้อที่1เลยข้อที่2ก็คือว่า ในเรื่องที่เราจะนำเสนอมีหลายประเด็นนะครับทั้งเรื่องการต่างประเทศเช่นจากอาจารย์ธนงขันทองนะครับ
อืมอืมอืม
ทั้งในเรื่องอาชญากรรมหรือข่าวลึกปมลับโดย คุณนกนพรัตน์ทวนสุขนะครับ
อ่าครับ
แล้วก็ผมกับอาจารย์หมอธีรวัฒน์เนี่ยเราจะขึ้นเวทีเรื่องสุขภาพและเราเลือก
อืม
ประเด็นผลกระทบจากวัคซีนและความจริงในเรื่องของไวท์คลอตหรือแท่งย้วยสีขาวในหลอดเลือด
อืม
ซึ่งก่อนหน้านี้มีคนมาลุมขย่ำในวงการหมอครับก็คือลุมขย่ำถล่มอาจารย์ธีรวัฒน์อย่างหนักเลยนะ
ครับ ห้า
อาจารย์ธีรวัฒน์บอกว่าท่านก็จะยุติเพราะว่ายุติในช่วงนั้นไม่ได้แปลว่าท่านแพ้นะครับ
ใช่
ท่านเห็นว่าท่านนำเสนอข้อมูลจากต่างประเทศเนี่ยครบถ้วนสมบูรณ์ ไม่มีความจำเป็นจะต้องไปโต้แย้งนักวิชาการหรือหมอในประเทศไทยที่มาโต้แย้ง การนำเสนอจากต่างประเทศที่เขาวิจัยและผ่าตัดศพและก็ชันสูตรศพเพราะคนในประเทศไทยไม่ได้มีส่วนไปทำการชันสูตรศพวิเคราะห์ตัดศพหรือตัดชิ้นเนื้อในก้อนเนื้อเยื่อขาวๆเป็นแท่งย้วยในหลอดเลือดในต่างประเทศสักคนเดียวทั้งกระทรวงหรือว่าจะเป็นองค์กรใดก็ตามนะครับไม่มีเลยนะครับ
อืม
ดังนั้นอาจารย์ธีรวัฒน์ท่านก็เลยเงียบไม่ได้แปลว่าท่านยอมแพ้
อืม
แต่อีกส่วนหนึ่งประการที่สองคือผมอยากจะเรียนให้ทราบว่าปัจจุบันคุณหมอธีรวัฒน์ได้มีโอกาสโพสต์ในเรื่องของ white clot หลังจากนั้นแล้วปรากฏว่าถูกบล็อกนะครับ
อืม
ใน Facebook มีการขึ้นเตือนแล้วก็ไม่ให้เกิดการแชร์เพราะฉะนั้นคนจะรู้น้อยมาก
ฮะ
อาจารย์ธีรวัฒน์ท่านก็มองว่าอย่างนี้มันกระท่อนกระแท่นในการนำเสนอ
อืม
ท่านก็จะเลือกเวทีที่จะไปพูดที่ธรรมศาสตร์กับผมนี่แหละครับ
ครับ
ก็จะพูดหัวข้อในเรื่องของผลกระทบของวัคซีน แล้วก็เปิดความจริง white clot ที่อาจจะไม่มีใครเคยได้ยิน
อืม
และมีกรณีศึกษาในประเทศไทยด้วยและข้อสำคัญที่คนจะเถียงว่าอุ้ย
ฮะ
white clot เป็นเรื่องปกติหรือแท่งย้วยสีขาวในหลอดเลือดเป็นเรื่องปกติผมจะบอกให้ว่า คนที่พูดโต้แย้งคุณหมอธีรวัฒน์ละลืมหรือว่าลืมเลยหรือแกล้งลืมเนี่ย3ประเด็นสำคัญซึ่งเขาไม่ยอมพูดกัน
อืม ฮะ
หรือก็เบี่ยงประเด็นกันไป1 white clot ที่หมอเมืองไทยไปโต้แย้งเนี่ยคุณไม่ได้ผ่าตัดแล้วก็คุณไม่ได้ตัดชิ้นเนื้อไปตรวจ
อืม
แต่ในต่างประเทศเขาตรวจและเขาเห็นว่าผิดปกติอันนี้ข้อแรกเลยนะครับ
อืม
คุณจะเชื่อใครระหว่างคนที่เขาไปผ่าตัดเนื้อเยื่อ แล้วเขาเห็นว่าผิดปกติกับเชื่อคนไทยที่โต้แย้งโดยไม่มีโอกาสผ่าตัดเลยอันนี้ข้อแรก
อืม
นะครับประการที่สองจำนวนที่เกิดขึ้นตอนนี้ หรือ white clot แท่งย้วยสีขาวทำให้เกิดการอุดตันในหลอดเลือดหลังฉีดวัคซีนมันเกิดขึ้นจากการรายงานจากต่างประเทศจำนวนมากผิดปกติ
อืม
อันแรกคือรูปแบบอันที่สองคือจำนวน
อืม ครับ
อันที่สามมักจะบอกว่าพบได้ในคนตายอันนี้มีการพูดในประเทศไทยโต้แย้งคุณหมอธีรวัฒน์
อืมอืม
ผมสรุป คำถามข้อที่สามก็คือว่า แล้วถ้ามันเกิดขึ้นในคนเป็นด้วยล่ะคุณจะอธิบายว่ายังไง และมันก็เกิดขึ้นในคนเป็นด้วย3ประเด็นนี้ทำให้สังคมเนี่ยหลงประเด็นไปตามเชื่อวงการที่เขาต่อต้านคุณหมอธีรวัฒน์อยู่
อืม อืม
แต่คุณหมอธีรวัฒน์เขาจะชี้แจงทั้ง3ประเด็นและมากกว่านั้นเนี่ยนะครับในวันที่ 17 มีนาคมที่ธรรมศาสตร์ท่าน
อืม
แน่นอนครับคนทั่วไปอาจจะไม่ทันแล้วเพราะว่าบัตรขายหมดแล้วนะ
เต็ม เต็มใช่เข้าใจ
จะเหลือสื่อหรือว่าใครอยากจะเผยแพร่ก็สามารถอัดคลิปไปเผยแพร่ก็สุดแท้แต่ได้ครับ
ฮะ ครับ เข้าใจ ครับครับเดี๋ยวเราคงติดตามเรื่องนี้เพราะว่าจริงๆก็มีโอกาสได้สัมภาษณ์อาจารย์หมอธีรวัฒน์เอาไว้หลายครั้งแล้วก็มีเรื่องที่อาจารย์พูดคุยค้างไว้แล้วก็เล่าอย่างที่อาจารย์ปานเทพบอกนี่แหละครับว่าคือไปต่างประเทศหรือในเมืองไทยเนี่ยเรื่องนี้ยังเป็นที่โต้แย้งแต่ว่าไอ้ข้อเท็จจริงที่มันปรากฏขึ้นมาแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคดีของหมอฟาวซี่เองก็ยังต้องตอบคำถามในสภาและรอคำวินิจฉัยอาจารย์หมอธีรวัฒน์ก็เคยเล่าที่นี่แล้วก็ตามด้วยเรื่องไวท์คลอดในเรื่องใหญ่มากเพราะว่า
ครับ
คนที่ตายไปแล้วปรากฏว่าไปเจอไอ้เจ้าตัวเนี้ยแล้วมันมีนัยยะสำคัญเพราะว่าจำนวนมันมากขึ้นแล้วลักษณะมันแปลกแตกต่างไปซึ่งอาจารย์หมอธีรวัฒน์ชำนาญด้านนี้โดยเฉพาะแต่ก็ถูกโต้ ซึ่งอาจารย์ก็รับฟังกันนะครับและอาจารย์บอกว่าเอาละห้ามพูดก็ห้ามพูดไปสักครู่หนึ่งแต่ว่าสุดท้ายข้อมูลมันไหลมาเรื่อยๆใช่ไหมอาจารย์ปานเทพฮะหมายถึงมันมีข้อมูลออกมาเรื่อยๆมันไม่ได้หยุดนิ่งกับที่ดังนั้นความจริงมันก็คงจะมีหนึ่งเดียวอย่างที่อาจารย์ปานเทพว่าบัตรเต็มแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ ที่ผมจะปิดท้ายก็คือว่าอยากจะให้ข้อคิดว่า
17 อืม ครับ
ถ้าเราปฏิเสธทุกอย่างเลยว่าไม่เกี่ยวอะไรกับวัคซีนผมจะถามข้อเดียวว่า
อืม
เราคนไทยทุกคนตระหนักและรับรู้ว่าปี 2564 เป็นปีที่โควิดระบาดด้วยสายพันธุ์เบต้า
อืมอืม
นะครับเดลต้าขออภัย
อืม
แล้วทำให้คนตายเยอะที่สุดรอจนล้นโรงพยาบาลทุกคนเห็นภาพนั้นหมด
อืมอืม อืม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 
นะครับ ผมถามข้อเดียวเลยว่าเราเริ่มฉีดวัคซีนตั้งแต่มีนาคม 2564 เรื่อยมาเนี่ย
ครับ
ทำไมปี 2565 และ 66 เราตายมากขึ้น หลังจากปีที่เราฉีดวัคซีนในปี 2564 อันนี้
อืม
ถ้าเราไม่ได้ตายด้วยโรคโควิดแล้วเราตายด้วยโรคอะไรครับ แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงทำไมเราถึงมีคนตายมากกว่าปี 2564 ซึ่งควรจะเป็นปีสุดท้ายที่มีการระบาดและมีการเสียชีวิตมากที่สุด เราไม่คิดบ้างเหรอครับว่า ความการตายหรืออัตราการตายที่ผิดปกติของปี 2566 2565 และ 256 นั้นมีส่วนจากวัคซีนมากน้อยแค่ไหน
อืมอืมอืม
ในเมื่อในต่างประเทศได้ทยอยเปิดข้อมูลว่ามีผู้ได้รับผลกระทบจากวัคซีนเกิดขึ้นในต่างประเทศและถูกศาลบังคับให้เปิดเผยข้อมูลเนี่ยเพิ่งจะต้นปีนี้เองแล้วจะมีเผยแพร่ในงานวิจัยได้อย่างไร
อืม
ผมแค่ตั้งคำถามนี้แหละครับให้ทุกคนชวนคิดแต่ก็จะมีคำถามอีกว่าแล้วผมมาพูดทำไมผมก็จะบอกว่า
อืม
พวกเราพูดเพราะถ้าเราไม่ยอมรับความจริงเราจะไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้
อืมอืมอืม
ทั้งการพัฒนาวัคซีนนโยบายการฉีดวัคซีนรวมถึงการรักษา
อืมอืมอืม
เพราะถ้าเราไม่พูดยอมรับความจริงเลยก็คงจะมีคนเจ็บป่วยและตายโดยที่ไม่มีใครยอมรับความจริงแล้วจะรักษาถูกต้องได้ยังไงครับ
ครับเอาละครับอือฮึ
อันนี้ครับ ผมเชื่อเป็นเรื่องที่สำคัญเราจึงเชื่อว่าการยอมรับความจริงเป็นจุดเริ่มต้นของการแก้ไขปัญหาเท่านั้นครับ
ครับผมขอบคุณอาจารย์ปานเทพครับยังไงเดี๋ยวเราจะตามเรื่องนี้กันต่อไปขอบพระคุณอย่างสูงครับอาจารย์ปานเทพสวัสดีครับผม
ครับ ได้ครับครับ
คุณผู้ฟังครับ
สวัสดีครับ
จุดประสงค์สำคัญที่สุด เหนือสิ่งอื่นใดมันเป็นเวลาจากโควิดเราเรียนรู้อะไรมากมายในชีวิตนะคุณผู้ฟังนะในช่วงชีวิตคนหนึ่งก็อย่างที่ทราบว่าโรคระบาดใหญ่แบบนี้มันไม่ได้มาบ่อยๆเราเองทันในโรคระบาดครั้งนี้และเราก็ยังนั่งพูดกันอยู่ตรงนี้ถึงเวลาที่เราต้องมาหันมาสนใจสุขภาพของตัวเราเองเนาะแล้วก็ รู้จักตัวเองให้มากขึ้นรู้จักตัวเองให้มากขึ้นตั้งสติดีๆไม่ได้ทำให้ตกใจแต่ว่าถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นกับตัวเราไม่ได้ทำให้กังวลแต่ขอให้รู้เท่าทัน รู้ตัวทั่วพร้อมว่าอย่างนั้นคุณผู้ฟัง
FM 105Smilethailand